สวัสดีจากเท็กซัสอเมริกาค่ะ ทุกๆเช้าตี 5:30แม่ก็จะยกขึ้นมาหาน้องเจคอบกินนมนะคะ วันนี้อากาศเย็นมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปหาเจคอบกันค่ะ
น้องเจคอบกินนม Good morning. Good morning, good morning ลูก Good morning. โอ้ไม่ลอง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 เอาแมวนมให้นมมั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 ม มัม มัม นอนรับบายไหมเลยคืน
อากาศเช้านี้0 องศาค่ะ มีหมอกลงด้วยแต่ว่าไม่มีหิมะค่ะ แววก็เลยเดินออกมาข้างนอกมาสูดบรรยากาศเย็นมากเลย แล้วก็มีควันออกจากปากด้วย แต่ว่าในกล้องนี้แลไม่เห็นค่ะ ดูแลลูกเสร็จแล้วช่วงเช้าก็มาทำหน้าที่ภรรยาขอดอ้อให้คุณพ่อแล้วค่ะ วันนี้ข้าวกล้องคุณพ่อก็จะเป็นเมนูล้างตู้เย็นค่ะ ไข่เจียวผักโขมแช่แข็งแล้วก็ไส้กรอก กินกับข้าวสวยแล้วก็เนื้อผัดน้ำพริกเผาใส่หอมใหญ่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าออกมาหน้าตาเป็นปันพลือ ไข่เจียวสุกแล้วว่าก็มาผัดเนื้อน้ำพริกเผากันต่อค่ะ ว่าเอาหัวเทียมสับไปเจียวในน้ำมันให้หอม แล้วก็ใส่เนื้อที่เราหั่นบางๆลงไปนะคะ ผัดพอให้สุกนิดหน่อยว่าก็ปรุงรสค่ะ ว่าใส่น้ำปลา น้ำมันหอยค่ะ ใส่ซีอิ๊วดำหวานนิดนึง แล้วก็ใส่ น้ำพริกเผาลงไปค่ะ หลังจากนั้นเราก็ผัดให้เนื้อสุกค่ะ แล้วก็แววก็เติมน้ำลงไปด้วยเพราะสามีชอบให้มีน้ำไว้ราดข้าว แล้วก็ใส่หัวหอมใหญ่ลงไปค่ะ ผัดให้พอหัวหอมใหญ่สุกนิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องสุกมาก แล้วก็ชิมรสตามใจที่เราชอบเลยค่ะ หลังจากนั้นก็สามารถปิดแก๊สได้เลย เมนูล้างตู้เย็นนี่เป็นเมนูธรรมดามากๆ แต่ว่าสามีชอบบอกว่าอร่อยอย่างแรงค่ะ กินเกลี้ยงเลย อุตส่าห์ส่งข้อความมาบอกแววแล้ว วันนี้ทำสองกล่องค่ะ หน้าตาน่ากินไหมคะ เสร็จแล้วก็ไปป้อนข้าวลูกกันต่อค่ะ
อร่อยไหมเจคอบ หืม อร่อยไหมลูก <laughs> กินผักเดียว
นี่แหละค่ะชีวิตแม่ลูกอ่อนของแววค่ะ วันๆค่ะทำนู่นทำนี่ว่างอีเซตช่วงเช้ากว่าจะได้อาบน้ำก็ประมาณบ่าย 2หรือว่า3 โมงเย็นแล้วค่ะว่างจะได้นั่งกินข้าวอีกค่ะ ยุ่งมากๆเลยแต่ก็ทำเพื่อลูกค่ะ